สวัสดีค่ะ ชื่อตินดาค่ะ วันนี้นะคะทางเรานะคะเปิดรับตัวแทนกันแดดอยู่นะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีรายได้ หรือว่าต้องการรายได้เพิ่ม หรือต้องการอาชีพเพิ่มนะคะ ก็ลองนะคะลองศึกษาตัวนี้ดูนะคะ เป็นกันแดด L.RICH นะคะ เป็นเนื้อกันแดดที่เนื้อบางเบาแล้วก็ฟู สามารถซึมเข้าสู่ผิวหน้าของเราได้ทันทีที่เราใช้นะคะ ไม่เป็นคราบนะคะ ผิวหน้าของเรานะคะ จะกระจ่างใสขึ้นมา สองถึงสาม ระดับทันที ไม่ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็แห้งเข้าสู่ผิวหน้าได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะทางเรานะคะก็เปิดรับตัวแทนหรือว่าเปิดรับเพื่อนคู่คิดนะคะหนึ่งจังหวัดละหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ เราจะปรึกษาหารือกันนะคะ ในการทำการตลาดนะคะ วันนี้ก็ฝากไปด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสร้างรายได้เพิ่มนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะลอง test สินค้าดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว test สินค้านะคะสำหรับคนที่อยากที่จะเป็นตัวแทนหรือว่าอยากที่จะทดลองสินค้าของเรานะคะ แบรนด์ L.RICH นะคะ ยินดีที่จะรับคุณนะคะมาเป็นเพื่อนคู่คิดกับเราค่ะ สวัสดีค่ะ